รายการนะคะกับมหกรรมที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เกี่ยวข้องกับสมุนไพรไทยนะคะ อยากจะให้ไปกันค่ะ เริ่มไปแล้วนะคะ กับมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติ Thailand Herbal Expo ครั้งที่ 20 ภายใต้คอนเซปต์สมุนไพรไทยภูมิปัญญาไทยเศรษฐกิจไทย เริ่มตั้งแต่ 28 ไปจนถึงวันที่ 2 นะคะ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มค่ะ ที่ฮ11 กับ 12 Impact เมืองทองธานี ในงานจะนำเสนอผลิตภัณฑ์สมุนไพรแล้วก็มีการจัดประชุมวิชาการด้วยนะคะ อย่างบริษัทอ้วยอันโอสถจำกัดค่ะ ที่เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายยาสมุนไพรไทยที่จำหน่ายกันมายาวนานกว่า 70 ปีแล้วนะคะ เข้าไปร่วมด้วยบูธของเขาเนี่ยอยู่ที่ X9 ถึง X12 นะคะ ก็มาเยี่ยมชมกันได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วมีสินค้าใหม่เขาเอามาเปิดตัวด้วยนะ อย่างเช่นแอสตาคูมินนะคะ เป็นอาหารเสริมที่ผสมสาหร่ายแดงและขมิ้นชัน นอกเหนือจากนี้ก็มีที่เราคุ้นๆค่ะ Herbal One Mr. Herb แบบนี้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษมาให้เพียบเลยค่ะ แล้วก็ใครที่เป็นลูกค้าในงานนี้นะคะ จะได้รับการปรึกษาปัญหาสุขภาพโดยหมอแพทย์แผนไทยของบริษัท แบบฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ในงานนะคะยังมีสินค้าที่ได้รับรางวัล Prime Minister Herbal Award ในปี 2017 2018 2019 แล้วก็ 2020 ที่จัดจำหน่ายในงานด้วยราคาพิเศษด้วย เพราะฉะนั้นการันตีเลยนะคะ ว่าถ้าไปเนี่ยดีลดีๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ <coughs> ช่วงสุดท้ายส่งท้ายปลายสัปดาห์นี่งานเอกชนมีแต่ของที่ดีนะครับแต่การเมืองนี่อาจจะร้อนอยู่เหมือน
ค่ะ จริง